ครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับผม บ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ พอผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่น ล่องดางครับ ล่องดาง อยู่ทาง นี่ครับ ลำน้ำชีครับอยู่ทางเขื่อนยางเด้อพี่น้องเด้อ ลำน้ำชีเขื่อนยาง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง เป็นการลองดางครับสองคนพอลองลงมาก็สิ ประมาณระยะทางก็ประมาณ อ่าน่าจะประมาณสองร้อยเมตรนะครับจากหน้าหน้าเขื่อนลงมานะครับ นี่ครับวิธีการก็คือเอา เอามองบ้านเฮาหรือว่าดางตะข่ายนี่ครับขึงออกไปแล้วก็ ปล่อยให้ อ่า กระแสน้ำนะครับพัด ลอยลงมานะครับ เป็นการไหลมองหรือว่าลองดางล่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ ภาพอาจสิไกลจักหน้อยนะครับกล้องก็สิสั่นครับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับกำลังลองเข้ามาเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานไกลๆครับผม นี่ครับก็ลองเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องได้กับเพิ่นก็ซิดขึ้นเรือนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ นี่ครับมีสองคนนะครับจับคนละข้างนะครับ ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องเอาเดี๋ยวมาเล่าลุ้นกันครับเป็นยังไง ผลงาน กำลังสาวเสือกกันมากครับ ใกล้ๆครับพี่น้อง ลงผลงานกันเป็นยังไงนะครับ เสียบปะ โอ้นี่พี่น้องเอาเห็นไหมครับนี่ครับ ป้าดถือหลายตัวอยู่ครับนี่ เอาเอาพูดนะครับผม โอ้เอาไปเบิ่งฟังทางนี้ครับ เอาสอดออกมาฟังนี่นะพี่น้องเบิ่งผลงานนะครับ ลองอันนี้เขาเรียกว่าลองด่างครับพี่น้อง เบิ่งผลงานก็ ถือหลายอยู่ด้วยพี่น้องพูดนะ โอ้ถือหอดปลาใหญ่ปลาอย่างน้อนั่น ถือปลาใหญ่พร้อมครับเที่ยวนี้ โอ้นี่ครับผม ปลาใหญ่ปลาน้อยนะครับถือหลายตัวอยู่พี่น้อง นะครับลองลงมาแล้วครับเพิ่นกะสิ อ่าขับเรือขึ้นไปไหมครับพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวต่อเบิ่งรอบต่อไปครับสิได้หลายบ่ รอบนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ ถือว่าได้หลายอยู่ ครับได้ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ครับ เอารอบนี้มีสองเรือครับพี่น้องขึ้นไปน้ำกันสองเรือสองลำเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเด้อช่วงเพิ่น ไหลลงมานะครับ มีสองลำครับพี่น้อง คู่กันครับ ครับเอาลมก็แห้งเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง เสียงไมค์อาจสิดังได้ยินเสียงลมครับ ตอนนี้ยืนอยู่เทิงสะพาน นะครับห่างออกไปประมาณเกือบ อ่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับตอนนี้ กล้องก็สิสั่นจักหน่อยครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันครับเดี๋ยวมันกำลังไหลลงมาครับมีสอง สองเรือครับเที่ยวนี้ นะครับ ไหลมองหรือว่าลองดางครับพี่น้อง สองเรือ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อครับกำลังลงมาครับผม เอาอีกลำหนึ่งมาแล้วพี่น้องสามลำครับพี่น้องวันนี้สามลำขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับสี่ลำครับพี่น้องสี่ลำ อ่าเข้ามาสี่ลำครับ เป็นการไหลมอง ครับลองดางครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิได้ปะ สิมันส่ำใดครับ ตามที่เบิ่งมื้อนี้ก็ถึกสู่บาทแล้วครับเพิ่นลองลงมานะครับบาท หน่อบาทหลายครับก็มาลุ้นกันนะครับวิธี การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับมีหลายรูปแบบครับ เอ้าถือบ่ครับมาเบิ่งกันพี่น้อง ลองไกลครับทางนี้ บ่ถือดางนี้ลองขึ้นมาบ่ถึงสะพานนะพี่น้อง กลับขึ้นไปเลยครับก็ได้อยู่ครับนี่ครับ ได้อยู่ นะครับพี่น้อง บาดได้บาดบ่ครับแต่ว่าทางนี้หมานดีครับนี่ ลงมาบ่ฮอดไกลนะครับเพิ่นก็ เอาขึ้นไปเลยครับ นี่ครับถือกันนะครับผม สาวขึ้นมานะครับ นี่ครับตัวขาวๆนี่คือปลาเลยพี่น้องเด้อ ครับ นี่ครับเป็นตัวสีขาวๆลำนี้ก็ถือครับพี่น้องเบิ่งเอาอู้ สวรรค์อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาคู่กันครับเที่ยวนี้ก็หมานกันอยู่ครับ ได้หลายอยู่ นี่ครับติดกันหลายเติบแล้วครับพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เขาจากภาคแล้วครับผม โอ้ถือดีครับนี่เรือลำนี้ถือดีครับพี่น้อง สั่นลงอยู่นี่ครับ แต่ละบาทก็โอ้ ถือหลายอยู่เด้ครับพุ่น ถือว่าคักอยู่ อันนี้ทีมงานซิดเบ็ดครับพี่น้อง <laughs> พายเหือขาม การหาอยู่หากินมานี่ครับพายเหือขามลำน้ำซีครับสามคน นะเปลี่ยนหม่องมั้งครับนี่ มีซีดเบ็ดมีรองด่างมียกสะดุ้งครับมานี่ นี่ครับผลงานเพิ่น ครับรอบนี้ครับ เขาฟังเรียบร้อย นะครับเก็บใส่กระสอบนะนะ เบิ่งเอานะพี่น้องกระสอบ นะครับน่าจะเครื่องกระสอบแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้ว ครับบาทหนึ่งก็ได้หลายอยู่ครับ ทีมงานลองดาง กับทีมงานซีเบ็ดครับผม <laughs> มานี่ อ่ะมาอีกสองลำเรือครับ ทางลองเข้ามานี่ครับถือคือเขาครับ เข้ามาแล้วก็ถืออยู่ โอ้ได้อยู่ครับผมนี่ครับ ถืออยู่ บางคนก็ลองไก่บางคนก็ลองไก่เลยพี่น้อง บางคนก็ ก่อนสะพานก็ขึ้นไปไหมบางคนก็ไหลลงไปพุ่นแล้วครับ ทางใต้ลงไปอีกไกลเติบแล้วครับเพิ่นก็จังลองขึ้นมานะครับผม อ่ะก็ถือเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือการลองด่างหรือลองมองครับไหลลงมาตาม ลำน้ำครับที่มันมีน้ำไหลนะครับ ไหลลงมาแล้วก็ แล้วก็ดึงขึ้นนี่นะครับ ไหลขึ้นไหลลงนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรครับสำหรับ ผู้เพิ่นลองบ่ไกลบางคนก็ลองไกลกว่านั้นครับเลยสะพานลงไปอีกนะครับก็ จากที่เบิ่งก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็เบิดมือซั่นเบิดมือก็สิได้หลายสิบโลอยู่เบิ่งทรงแล้วนะครับผม อ่ะ นี่ครับบรรยากาศนะครับการหาอยู่หากินอยู่ทางเขื่อนยางครับพี่น้องลำน้ำชี อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับอยู่ทางบ้านคุยเฉียวด้วยพี่น้องเด้อมานี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้คือจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับเด้อนะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับบ่ว่าสิเป็นทางอ่า YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้องสำหรับคลิปนี้คือได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ